ท่านผู้ชมครับผู้แทนคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยในแต่ละจังหวัดนั้นนอกจากทำงานให้กับคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยแล้วยังต้องประสานความร่วมมือระหว่างคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดของท่านกับคณะกรรมการอิสลามแห่งประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกันนะครับและที่จังหวัดพังงาครับมีกิจกรรมที่น่าสนใจนั่นก็คือการอบรมสัมมนาอิหมัมทั่วจังหวัดพังงารายละเอียดเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรเราจะไปฟังรายละเอียดจากท่านดร.ปราโมทย์ แหล่ทองคำในช่วงของหน้าต่างกอทครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ มูลนิธิ สันติชน ของอาจารย์บรรจงบินกาซันได้ไปจัด ประชุมสัมมนา อิหมัมมัสยิด ที่จังหวัดพังงาจำนวนหนึ่งร้อยหกมัสยิด ในหัวข้อเรื่องถอดบทเรียน การอิสเราะห์ ของนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับ เพื่อที่จะแจ้งให้อิหมัมทราบว่า นบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่าน ได้ประกาศ ศาสนาอิสลาม ที่นครเมกะ อยู่สิบสามปี หลังจากนั้น ท่านก็ได้ อิสเราะห์คือการอพยพมายังนคร มาดีนะห์ ที่นครเมกะ ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ ประกาศศาสนาอิสลามโดยเน้นความศรัทธา แต่เมื่อท่าน อพยพมาที่นครมาดีนะห์ ท่านได้กำหนดบทบัญญัติต่างๆสุเราะห์ต่างๆขึ้นมานะครับที่ ปรากฏ ให้พี่น้องมุสลิมเรา รับทราบ กันทุกคนแล้ว แล้วการอพยพครั้งนี้ มีอุปสรรคต่างๆนานา นะครับฝ่ายอาจารย์ทั้งอาจารย์ ดอกเตอร์ อานัท อมัตยกุล และ อาจารย์บรรจงบินกาซัน นะครับ ได้เรียนชี้แจงให้อิหมัมทราบ นะครับ แล้วก็นอกจากการอพยพของนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มายังนคร มาดีนะห์แล้ว ท่านก็ได้เสริมคุณสมบัติหรือบทบาท ของนบีต่างๆ หลายท่านนะครับ เพื่อให้อิหมัมรับทราบ แล้วก็ได้เสริมเรื่องคุณธรรม จริยธรรมต่างๆที่มุสลิมควรจะนำไปปฏิบัติประเด็นรวมๆวันนั้นอิหมัมในจังหวัดพังงา คงจะได้ความรู้เพื่อที่จะนำไปปฏิบัติ และประกาศ ให้สัปบุรุษในชุมชนของตนเองได้รับทราบต่อไป ในงาน จัดที่โรงแรมภูงา อำเภอเมืองจังหวัดพังงา นะครับ ซึ่งเป็นโรงแรม ของ ผมเองปราโมทย์แหล่ทองคำ วันจัดงานวันนั้นก็ มีส่วนราชการเข้ามาร่วมด้วย โดยมีท่านปลัดจังหวัด พังงามาเป็นประธานเปิดงาน นะครับ คือเราอยู่ในประเทศไทย นะครับ เราจะดำเนิน ธุรกิจดำเนินเรื่องอะไรก็ตาม ในเรื่องขององค์กรศาสนาอิสลาม เราก็จะขอความร่วมมือ และให้ทางจังหวัดรับทราบด้วยเพราะฉะนั้น เราอยู่ในสังคมพหุวัฒนธรรม นะครับให้เขาเข้าใจด้วย ว่า มุสลิมเรา อยู่อย่างไร รักชาติรักประเทศ รักสถาบันอย่างไร นะครับนี่คือสิ่งที่ทางพังงาเราเน้น นะครับ แล้วก็ ขอขอบคุณ ผู้ที่มาร่วม ประชุมสัมมนาในวันนั้นทุกท่าน นะครับวะบิลลาฮิตตอฟิกวันฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบารอกาตุฮ์